น่าจะมีหัวใจเสียน่ะ
หัวใจเสีย หัวใจเสียตรงขาเหรอคะ หัวใจไม่ได้อยู่ตรงขานะคะ โอ้โห โอ้โห ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงแรม แกรนด์ เซ็นเตอร์ พอยต์ พัทยาค่ะ โอ้ ชั้น ยี่สิบหก นะคะ สูงมากๆเลย แล้วก็มองเห็นวิวทั่วพัทยาเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป Kids Club กันนะคะ
เราอยากไปเล่นนี้กับ
โอเคค่ะ นี่ไง Kids Club อยู่ตรงนี้ นี่โดม นี่ที่เขาบอกอยู่ในโดม มาดูเร็วไปขึ้นเรือ ขึ้นเรือกัน เรือโจรสลัดปะเนี่ย
มีอะไรบ้างคะ
มีการ์ตูนให้ดู
ไปนู่นแล้ว
ไปแล้ว เด็กๆนั่งระบายสีค่ะ
ไหนหนูมีเล่นอะไรคะลูกอ่ะลองไปเดินดูก่อนเดินดูก่อนลูกสำรวจก่อนสิเล่นอะไรได้บ้าง
อ๋อ
โอ้นี่มีระบายสีด้วยค่ะ
ด้วย มีรูปให้เลือกด้วย อืม ได้รูปไหนคะ
จ้ะ
คุณปลาหมึก
เป็นรูปปลาฉลามอ่ะ
อันนี้ไงอันแรกเลยใช่ไหม อันแรก อ่าค่ะ
สีมือหนูวีสีมือหมามี
โอ้ แต่ว่ายังระบายไม่เสร็จเลยนะคะ
แต่ว่าหนูขอไปเล่นอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
หนูจะไปเล่นอย่างอื่นแล้ว มุดเข้าไปทำอะไรน่ะ ไหนดูสิ โอ้ยลูกบอลอยู่ในนี้เต็มเลย มีอะไรเนี่ย
หนูเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนของหนูวีที่บ้านเลย อ่ะเล่นดูซิ มีอะไรบ้างเนี่ย จัดบ้านสิคะ ไม่มีคนด้วย นี่อะไรคะเนี่ย เป็นคุณหมอเหรอคะ อืม คุณหมอ ได้ยินอะไรไหมคะ
น่าจะมีหัวใจเสียน่ะ
หัวใจเสีย หัวใจเสียตรงขาเหรอคะ หัวใจไม่ได้อยู่ตรงขานะคะ ฉีดยา
มีน้องเหรอคะ
อะไรนะคะ
มีน้องเหรอคะ
มีน้องเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ได้ยินเสียงน้องไหมอะคะ
ทำท้องเลย
หันท้อง จะผ่าน้องออกมาเลยเหรอคะ
เออให้ขันหา
มีอะไรอีกคะเนี่ย กรรไกร
มันเป็นที่จับแผลไม่ใช่กรรไกรค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ทำแผล
ทำแผล โอ้โห กัปตัน กัปตันหมุนเรือไปไหนคะเนี่ย กลับบ้าน หมุนเรือกลับบ้านค่ะ กัปตัน โอ้โห ลูกเรือไม่มีเลยค่ะ ลูกเรือไม่กล้าขึ้นเรือด้วยนะคะเนี่ย ขับเรือไม่มองเลยนะคะ ไม่มองแม่น้ำเลยค่ะ ชนเรือลำอื่นแล้วหรือเปล่าเนี่ย วิหนูวีเจออะไรเนี่ย ปลาฉลาม ปลาฉลามไปไหนอะ ทำไมฉลามไม่กัดอ่ะ อู้ เอาลงน้ำไปแล้ว ตายแล้วด้วยนั่นน่ะ โอ้ยหนูวีจะแทงสนุกเหรอ โอ้โห โอ้โห หายไม่ถึงเลย ยังไงมองมองมองลูก อืม ตึง โอ้โหจะโดนด้วยโดนด้วย ลงไหมลงไหม โอ้ยไม่ลง ไหน daddy โชว์ซิฝีมือ โชว์ฝีมือซิ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ อ่า ลูกสีแดงใช่ไหม สีเลือดหมูปะ โอ้โห นี่ ไปเลย สีเขียว นี่ ฝีมือเขาเลย